กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดูแลความเป็น
สวัสดีครับ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคยกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปกันที่ข่าวแรกครับ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวภูลสุขพินรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการและนางสาวแกมการวิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ ให้ข้อเท็จจริงต่ออัยการอาวุโส สำนักงานคดีแรงงานภาคสี่เพิ่มเติม กรณีลูกจ้างฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ณ สำนักงานอัยการพิเศษ ฝ่ายคดีแรงงานภาคสี่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจ่ายเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างให้กับลูกจ้างของสถานประกอบกิจการ ประเภทกิจการจำหน่ายอุปกรณ์กีฬา และบริการจัดส่งอาหารให้ลูกค้า กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง จำนวนหนึ่งแห่งสองคน เป็นเงิน สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท และในเวลาเดียวกัน นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวสวรักษ์ตุแก้ว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการ ประเภทแปรรูปไม้ จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง และจำหน่ายอาหารแช่แข็ง จำนวน สาม แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง ห้าสิบสี่ คน พนักงานตรวจแรงงาน ได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้าง เพื่อให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจำนวน สาม แห่ง ทั้งนี้จักได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวหนึ่งฤทัย สิงห์เสนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสวรักษ์ตุแก้ว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่น สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองขอนแก่น สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองขอนแก่นและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเก่า ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายลูกจ้าง ของสถานประกอบกิจการประเภทคลังสินค้า จำนวนหนึ่งแห่ง มีลูกจ้างร่วมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน ผลการตรวจพบผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน หก คน และลูกจ้างยินยอมเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูต่อไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวภูลสุขพินรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสติธรแพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจสภาพการจ้าง และความปลอดภัยในการทำงาน ของสถานประกอบกิจการประเภทผลิตน้ำดื่มจำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง เก้าสิบแปด คน พนักงานตรวจแรงงานได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้าง ทั้งนี้จักได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป และเวลา สิบหกนาฬิกา เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกิจกรรม ห้าสอ จัดภูมิทัศน์ ทำความสะอาด และจัดทำแปลงปลูกผัก ในพื้นที่บริเวณด้านหลังสำนักงาน เพื่อรองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในโครงการฟู้ดแบงค์และเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกาย และการทำงานเป็นทีม วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวแกมการวิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษนายจ้าง ประกอบกิจการประเภทรับเหมาก่อสร้าง กรณีนายจ้างฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ในฐานความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อพนักงานสอบสวน ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น มาในด้านของการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ตรวจกำกับการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟ ของสถานประกอบกิจการประเภทสถานบันเทิง ขายส่ง ขายปลีกเครื่องดื่ม และโรงแรม จำนวน สาม แห่ง มีลูกจ้างเข้าร่วมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ผลการฝึกซ้อมเป็นไปตามแผนที่กำหนด ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัย ได้รณรงค์ส่งเสริมมาตรการ สาม ต่อ เพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัย ลดปัจจัยเสี่ยง และลดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ในสถานประกอบกิจการ และลงพื้นที่ตรวจกำกับ สถานประกอบกิจการประเภทกิจการโรงแรม สถานบริการและสถานบันเทิง ตามมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย ภายใต้แคมเปญ Anti-Fire เพื่อให้สถานประกอบกิจการ ปฏิบัติตามมาตรฐานของกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และรณรงค์สามต่อ เพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัย ลดปัจจัยเสี่ยง และลดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ ในสถานประกอบกิจการในจังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งส่งเสริมให้เข้าร่วมกิจกรรม มาตรฐานโรงแรม และสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัย สี่ แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สองร้อยยี่สิบเก้า คน ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ให้คำปรึกษา นายจ้าง ลูกจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทขนส่งสินค้า บริการรับส่งดูแลผู้สูงอายุ ร้านขวดเบียร์ และห้างสรรพสินค้า จำนวน สี่ แห่ง เจ็ด คน เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ รับคำร้องคอรเจ็ดลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้าง จ้างเหมาค่าแรง ผลิตเส้นใยพลาสติก และสถานบันเทิง จำนวน สี่ แห่ง หก คน กรณีลูกจ้างทำงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้าง ค่าชดเชย และค่าทำงานในวันหยุด สิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสาม บาท สาม สตางค์ ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้าง ร้านอาหาร และเสริมความงาม จำนวน สาม แห่ง สาม คน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง สามหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเก้า บาท สามสิบห้า สตางค์ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือทาง YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น